สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผม
ทางนี้
อ๋อ วันนี้พาทุกคนมากินที่
ไข่หวานบ้านซูชินี่ป้ายเขาบอกอยู่
อ๋อไข่หวานบ้านซูชิ
อันนี้สาขาอะไรครับ
เป็นเรียกว่าเป็นสาขา master เลยสำหรับใครที่จะเปิดร้านไข่หวานบ้านซูชิ
อืม
เป็นชายอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะฮะ
ตรงเนี้ยเขาก็จะมีแบบสอนวิธีการปั้นว่าคุณภาพของไข่หวานบ้านซูชิอ่ะต้องเป็นไปตามในแนวทางไหนที่ถูกต้องที่สุด และที่สำคัญคือไข่หวานบ้านซูชิเนี่ยราคาเขาเอื้อมถึงได้อยู่แล้ว
อ่ะฮะ
พาไปดูข้างในดีกว่าว่าเป็นไง
ป่ะ
เอาเลยมันดูใหญ่มากนะ เราทำแบบคนทั่วไปเลย เราต้องเดินไปดูก่อนว่าเราจะกินอะไรดีใช่ไหม
อ่าใช่
ที่นี่แบบหน้าซูชิอะ
อ่าฮะ
ครบหมดเลยเนาะ
ครับ
ถ้าแบบไปร้านหน้าบ้านอะไรเงี้ยมันจะแบบบางอันมีแหว่งๆนิดหน่อย
ต้องรอทำด้วยใช่
ต้องรอทำด้วย แต่อันนี้คือครบมากคุณดูดิ
ดูแซลมอนเขาดิทูน่าเนื้อมันจะนั่นหน่อยใช่ไหมที่แบบ
ชมพูชมพูป่ะ
เวลาเคี้ยว texture มันจะแบบมี texture หน่อยใช่ปะ
มันจะกรึบๆหน่อยป่ะ
เออ
เอางี้เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนนะให้มาดู
จริง
ผมกินทุกหน้าเลย
อืม
ว่าหน้าไหนอร่อย
โหทำเป็นรายการกูริโกะเลยนะเนี่ย
มันจะมีพวกแบบเมนูดงบูริ ต่างๆนะ วันนี้เดี๋ยวจะหยิบมาสัก เอาตัวที่แพงที่สุดดีกว่า
อืม
นะ แล้วเขาบอกว่าที่นี่อะไรอร่อยนะที่บอกว่าเป็นตัวเส้น
อืม
อ๋อซารุ
ซารุ อ๋อซารุราเมง
ใช่ครับ
ซารุราเมงอ่ะที่มันเหมือนราดหน้า
อืม อ่า
ใช่ป่าวะโอเคแต่ผมชอบอะไรรู้ไหม
วันนี้เรามีแขกรับเชิญ
คุณโรเบิร์ต
คุณเบล
คุณเบล
ปาล์มครับปาล์ม
โอ้โห
ห้องนี้มันคือถ้าเราซื้อครบ 499 บาท
ใช่ครับ
สามารถเข้าไปใช้ได้ 90 นาที
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดจะเช่าเป็น
ก็สามารถเช่า เพื่อแบบมาใช้งานประชุมงานอะไรก็ได้
ประชุมงานได้ ถ้าแบบเรียกสาวๆมานั่งดิ้งอย่างนี้ได้ไหมครับ
กวนตีนขมับแม่ง
นี่มันร้านกับ
อันนี้ก็แล้วแต่
<laughs> ร้านนี่ร้านกับข้าว
สะดวก มี2ห้องใช่ไหมครับสาขานี้
ใช่ครับ
โอเค เฮ้ยคุณแม่ ให้
ไม่เอา
อ๋อไม่เอา
ยังไม่เอายังไม่เอา
แล้วที่สำคัญเขาก็มีแบบนี่สมาร์ททีวีเฮ้ยตัวนี้ผมเคยเห็นขายอยู่นะมันเหมือนกับเป็นตู้ปลา
เออ เขาบอกว่าแข็งแรงมากนะตัวเนี้ย
เหรอทำไม
ต่อยต่อยแต่ว่าจอไม่แตก
ต่อยจอไม่แตก
ใช่แต่ว่าอย่าเพิ่งแต่ไปต่อจริง
อ๋อปลากินไม่ได้เสียบ
อ๋อก็คือใช้งานได้แหละ
เลยใช้งานได้
ก็คือเนี่ยในห้องเนี้ย
ซื้อครบ499 บาทอะ
อืม
แล้วมาเช่าห้องนี้นะคือนั่งกินกันแบบแล้วดูทีวีดู Netflix ไปด้วยอะ
ซื้อครบไม่ต้องเช่าแล้ว
ไม่ต้องเช่าแล้วซื้อครบไม่ต้องเช่าโอ้โห
อืม
สบายแล้วส่วนน้ำอะน้ำ refill เป็นยังไงฮะ
น้ำ refill มีสามอย่างครับ
ไปดูไหม
อ๋อต้องเสีย มีเครื่องดื่ม refill ด้วยนะ
อ่ะฮะ
คุณจะกินน้ำอะไร
มีชาข้าวญี่ปุ่นชามะนาว ชาเขียวมะลิว่ะ
เราต้องแข่งมา ตอนนี้เราตักซูชิไปแบบครบหมดแหละ
อืม
ผมว่าเดี๋ยวไปไล่กินกันเลยดีกว่า
นี่
คือเนี่ยหยิบมาทุกเมนูแล้วไข่หวานบ้านซูชิแต่ผมรู้สึกว่ามักจะมากินที่สาขาเนี่ยมันรู้สึกมีความสุขอ่ะมันเหมือนซูชิมันจะอร่อยอ่ะไม่ใช่ปะ
เอ่ และที่สำคัญนั้นมีที่จอดรถบัลเริ่ม
โอ้โหมาเริ่มนะทุกคนอ่ะขอเป้งๆก่อนเลยนะวาซาบิผมใส่เท่านี้ได้ไหม
อืม อย่างนี้เลยเหรอ
เออ
เอาดิ
คือผมมันเป็นคนแบบกินแซ่บอยู่แล้วอะ
อืม
จิตใจผมโหดร้ายอยู่แล้วไงนี่
อืม
2ก้อนไปเลยแพงที่สุดนะ
อืม
45 บาทผมจำได้
ไข่ปลาแซลมอนใช่ไหม
ใช่คุณดูไข่ปลาดราก้อนบอลนี่รวบรวมกันได้นี่เดี๋ยวเทพเจ้ามังกรออกมานะ
เออ
กินแบบ นะสุดยอดอ่ะ
อืม เป็นไง
มันก็แบบโป๊ะป้าโป๊ะป้าเลยปาก
เหรอนี่คือไข่แซลมอนเหรอ
มันจะมีแบบความแบบน้ำที่มันเค็มอะแตกในปากอะเข้าใจปะ
อืม อืม
แต่ถ้าใครไม่ชอบแบบว่าน้ำแบบมีกลิ่นปลาแบบว่าอะไรเงี้ยบางคนก็ไม่ชอบไง
อืม ก็ไปกินปูอัดแทน
ก็ไปกินปูอัดแทนซะนี่กูหยิบมาให้มึงแล้วเนี่ยเนี่ย
เออ โอ้ขอบคุณครับ
ทีมงานมึงเลย
เออ
ผมให้9 นะอร่อยดีอร่อยดีครับนี่
อ่า อันนี้บางที่ก็มีบางที่ก็ไม่มีนะที่เขาบอกอ่ะ
ใช่ไหมบางที่ก็มีบางที่ก็ไม่มีหรอ
อืมใช่แล้วแต่สาขานะอืม
เอาดิ โห
โอ้ย
นะให้แล้วใช่ไหมนะเซโนโซ ให้
อืมแล้วลงคลิปสักเที่ยงคืนนะให้คนหิวอะใช่ไหม
กุ้งอร่อย
อ่ากรอบกรึบไหม
กรอบผมเห็นว่าเขาพยายามทำใหม่ๆอ่ะ
เออ
กุ้งอร่อยนะมันทำมันใหญ่เลยอ่ะ
อืม ครับ
ผมให้9 ปล่อยคะแนนนะผมชอบกุ้งเทมปุระอยู่แล้วไง
น่า เอา
คือคนที่มีความรู้อ่ะเขาก็จะชอบกินกุ้งเทมปุระกัน ตัวนี้คือสุดยอดของไข่หวานบ้านซูชิ
อะไรครับ
อูนางินั่นเองตัวนี้
ไอ้นี่มือดี
ผมโคตรชอบเลยอูนางิแล้วราคาดีด้วยนะ
อืม อืม
ไป หวานนัวแล้วหนังมันจะ ดึบๆหน่อย
อืม
ปลาไหลอ่ะนะ
เออโห
ตัวนี้เป็นไข่ปลาแซลมอนนะ
ใครๆก็อยากกินใช่ป่ะผู้ใหญ่ผู้ยงผู้ใหญ่อะไรเงี้ย
โอ้โห เอาว่ะ
เอานะ
แซลมอน เดี๋ยวคุณจะรู้ ว่าที่คุณเดินเข้ามา
อืมมันจะออกขมๆเนาะ
มันจะมีแบบน้ำแตกๆอ่ะ
อืมอืมอืมมันมีหลายรสชาติผสมกันอ่ะให้แปะแล้วกัน
เห็นไหม
หอมหอมดี
อ่ะงั้นมึงจัดไปซะหน้าปูอัด ตัวนี้เป็นไงปูอัด
อืมอร่อยว่ะ
เฮ้ยเจี๊ยจริงไหมเนี่ยอันนี้เมื่อกี้10
อร่อยอร่อย
บาท
ผมชอบปูอัดมากกว่าเมื่อกี้
อันนี้ งั้นมึงกลับบ้านไปนะไอ้เหี้ยไปกินของเซเว่นไป
กลิ่นมันออกดีนะแล้วแบบซอสมายองเนสแล้วก็มีโรยไข่กุ้งด้วยอ่ะ
อ๋อ อ๋อมีไข่กุ้งกรึบๆข้างบนด้วย10 บาทเองนะเมื่อกี้ นี่ทาโกะวาซาบินะคุณ
เฮ้ยเหมือนวันนั้นเรากินไปแล้วเหมือนกันอะเนาะ
มาอันนี้เริ่มต้นใหม่หมดละ
อะไรอ
นี่ต้องงี้โอ้ยทาโกะวาซาบิใครชอบกินบ้างครับคอมเมนต์มาหน่อยฮะสายทาโกะวาซาบินะกินกับเบียร์อีกแล้วเหรอไป มันจะเป็นเหมือนไอ้เนี่ย
โอ้
ต้นวาซาบิอ่ะ
อ่า
อร่อยมาก
เป็นไงตัวนี้
ทาโกะวาซาบิ รู้ว่ามันสดอ่ะ
เหรอกึบอันนั้นเมื่อกี้ไม่ใช่แตงกวาใช่ไหมเสียงกึบกึบเมื่อกี้ เอออ่ะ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  ผมบอกคุณแล้ว
ทาโกะวาซาบิอร่อยมาก 110
อืม ครับ
จริงๆยำแซลมอน
อืม โอ้ยำยำอยู่บนข้าวเลย
โอ้ย มีแบบว่าโรยแบบว่า
อืมอืม
ซีฟู้ดนะพี่น้อง
อืม
นะ ใส่แซ่บ
อืม
เยอะๆเลย
เปรี้ยวเลยฮะเปรี้ยวๆฮะอืม
เป็นยำแซลมอนอยู่บนข้าวหน้าซูชิคิดได้ไงวะเอาไปสิ
ครบเลยมีทั้งข้าวทั้งอะไรใช่ไหม
ให้คุณได้เลือกน้องๆนะที่รออยู่ในตู้เนี่ย
น้องๆเหรอ
คุณจะเอาคนไหนอ่ะ
แซลมอนเบิร์นเนี่ยผมไว้ใจที่นี่นะ
แล้วเขาใช้แซลมอนจริงๆไงนะมันเป็นสีส้มๆอ่ะ
อืม ทำรสชาติถูกปากไง อร่อยเข้มข้นหวาน
อร่อยเข้มข้นหวานเค็ม
อืมเต็ม10ผมให้9อยู่แล้ว
โอ้โห
ใช่ไหม
อันนี้น่าจะเป็นซาบะย่างราดซอสมายองเนส
อุ้ย ไม่ค่อยได้ซื้อไม่ค่อยได้กินหมดแล้วผมไม่
นี่เป็นซาบะย่างราดซอสมายองเนสนะ
นี่ อืมเนี่ย อืม แบบแน่น
ซาบะเนื้อแน่นอยู่แล้วเนาะ
เหมือนปลาทูอ่ะ
เหรอ
อืม
เหมือนปลาทูอ่ะแต่ซอสบ้านไข่หวานเขาจะแบบว่า หวานเค็มนัวนะ
หวานเค็มนัวอืม
เต็ม10เท่าไหร่
ให้8
โอ้ยนี่วันนี้เราปล่อย เลทปะเนี่ย
นี่ไม่เกี่ยวกับหิวนะนี่คือผมแบบพยายามค่อยๆกินนะเออค่อยๆกินแบบค่อยๆซึมซับมันอะไรเงี้ย
เย่
ไม่กะเอาอืม
อีค่อยๆกินนะโคตรอร่อยเลย <laughs> นี่เป็น เนื้อย่างนะ
วากิว
ตัวนี้
อืมรสชาติดีนะกลิ่นเนื้อ
เหรอคิดว่าเป็นเนื้ออะไร
เนื้อวัว
เนื้อวัวใช่ไหม
อืม
สายพันธุ์อะไรวะ
โคขุน
โอ้โหโคขุน
อืมเนื้อหอมเลยนะ
เนื้อหอม
เนื้อไม่เหนียวด้วยอืมไปแปดแล้วกัน
แต่วันนั้นเห็นเหลืองอยู่นะจะบอก
คนละเนื้อคนละเนื้ออย่าไปบอกเขาหน้ากุ้ง
หน้ากุ้งแล้วก็มีเป็นต้นหอมนะ
อืม
แล้วก็นี่มึงเจอเนี่ยมึงแบบ จะตื่นสักทีป่ะผมก็จิ้มต่อด้วยนี่ ไป น่าจะเป็นกุ้งเผากุ้งแบบกุ้งขาวนะเบิ่มเบิ่ม
อืมอันนี้อย่าไปกินหางนะ
ทำไม
เดี๋ยวมันทิ่ม
ถือว่าใหญ่นะเพราะว่าดูจากหางอะ
อืม ได้
เนื้อกรอบอะ
อ่า
เนี่ยขอร้องแหละนะ
โอ้โหเขามองเลย
ขอให้ทุกคนมาลองกินที่สาขานี้
เออ
สาขามาสเตอร์ลาดพร้าว
ครับ
ตัวนี้เป็นไข่หวานปูอัดแล้วก็ ไข่กุ้ง
อุ้ย
แบบไป
อืม
ครับ ไข่หวานกับสลัดปูอัดเข้ากันดีนะ
น่ะมันมีเปรี้ยวเปรี้ยวตัดใช่ไหม
หวานไข่หวานทำดีบ้านนี้เขาทำดีอยู่แล้วไข่หวานนะผมขอทานนึงกันเพื่อแบบว่า
ได้
ให้มันลดประชากรลงไป
เอาเลย <laughs> ดูไม่ลดเลยเนี่ยเอาจริง
นี่เป็นปูไข่กุ้งแบบ
มีชีสด้วยนะ
น่าจะเป็นไข่ปลานะจริงๆมันไม่ใช่เขาบอกว่า
กินแต่กลับได้ปะวะ
<laughs> เท่นะมันมีสีเหลืองอยู่ด้วยนะเหมือนปลาทองเลยนะ
อืม เออเหลืองส้ม อืม
กรอบ
เด็กๆชอบ
ไข่กุ้งอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็มีชีสให้แบบหอมๆ
โอ้โห เฮ้ยอย่าเพิ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวอิ่มเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็ว
เออ เราไปกันแบบเร็วๆดีกว่าโอ้โหนี่มันใหญ่มากนะดูดิ
ๆไหน
อันเนี้ยเห็นอย่างเงี้ยไส้เขาเยอะมากนะ
อันนี้ ไส้เด็กนะอันเนี้ยมีไข่กุ้งกับปูอัด
อืม ใช่
ไหนไหนขอดูหน่อยโอ้โห ไป
อืมแน่นมากโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
อะไรอ่ะ
ใส่เพิ่มไปเหรอ
เปล่า คุณเป็นคนมันหรือเปล่า
อืม อืมนี่ออกเปรี้ยวออกเค็มแล้วแบบแน่นมากอ่ะให้แปด
ให้8
ใช่ คุ้มอร่อยอืม
มึงแอบดูเชฟก็ที่เขาแอบใส่กล่องกลับบ้านนะ <laughs> ไหน
อืม
เอาไปแซลมอนธรรมดาเนาะ
อืม
แซลมอนแบบไม่ burn ไม่ซอสเลยนะคุณเป็นคนที่แบบเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นนี่ทีนี้เดี๋ยวจะเทียบกับญี่ปุ่นเลยโอ้โหด้งเหรอด้งบุรี
อืม เนื้อหนานะเนี่ย
คืองงมากเลยว่าราคานี้เขาก็ให้เนื้อหนานะ
มันคนละ feel กันนะมันคนละแบบแบบอืม
ที่ญี่ปุ่นเขาจะแบบโหชิ้นโตๆอยู่แล้วเนาะ
ใช่ที่เดี๋ยวอะไรก็ที่นี่ก็มีใช่ไหมได้แปด
8โอ้โห
อืม ตัวนี้ผมว่ามันต้อง
เบิ่มๆหน่อยอ่ะ
สากๆอ่ะตัวนี้มันจะสากๆอ่ะ
ผมไม่ชอบสากๆอ่ะไม่ใช่หรอกทูน่านี่ bluefin นะเป็นปลาน้ำลึกนะโอ้โหเขาหากันให้ควักนะ
อืม
เป็นไง
ไม่ค่อยมีกลิ่นอะไรนะ
ไม่มีกลิ่นเลยฮะแต่จะเหนียว
อืม มี texture แบบสากๆกว่าให้เจ็ดแล้วกัน
แสดงว่าเพราะว่าไม่ค่อยได้กินอยู่แล้วใช่ไหมทูน่าอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยแต่ออกคาวมานะมีคาวกลิ่น
ใช่ใช่เพราะว่าทูน่ามันจะมีกลิ่นคาวๆหน่อยนะ
กลิ่นในทูน่านั่นแหละอืมมันมาละ
เออเหมือนปลากระป๋องอ่ะไอ้ปลาทูน่าปลากระป๋องอ่ะ
ใช่ มีแน่ยังไงก็มีอืม
มีแน่เอาเห็นได้ข่าวว่าคุณชอบกินพวกแบบแนวแฮมแฮมอะไรอย่างงี้ป่ะ
อ่า
อ่า
คุณรู้ใจ
นี่ <laughs> ผมเลยหยิบมาให้เนี่ย
จะวางพูดเอาไว้แต่โอเค อืม
เกือบเข้าจมูกแล้วเมื่อกี้
อุ้ยแฮมอร่อย
แฮมอร่อยเหรอไอ้
แฮมหอม
นี่อยู่ง่ายนะเนี่ยไปกินสัตว์ไส้ปูอาดเอยแฮมเอยเนี่ยไข่กุ้งอะไรก็กินไป
แฮมฮะเออ
อ่ะเฮ้ย
แฮมตัวแฮมหอมไอตัวซอสข้างบนอ่ะมันจะ <coughs> ออกแนว spicy spicy นิดนึง
อืมอืมอืมอ๋อ
จะมีความแบบร้อนผ่าออกมาหน่อย
เออมีแอบเผ็ดเบาๆ
อืมต้องระวัง
แล้วได้ข่าวว่าคุณชอบกินแบบไข่กุ้งธรรมดาคุณก็ชอบนี่ใช่ไหม
เคยชอบ
อ๋อเหรอ
อืมมาถึงนี่
โอ้โหจริงๆนะคือความหนาของไข่มันแบบครึ่งครึ่งของข้าวอ่ะ
อืม อืมที่เขาใส่ให้อะนะ
อืม
อืม
อื้อหือแตกทุกอนู
กรุบ
เนอะ
กรอบ
อร่อยไหมเต็ม10เท่าไหร่
ตัวนี้ออกแนวเค็มๆไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่
อืมไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่สัก <coughs> 7ไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีอะไรแบบนั่นเท่าไหร่
อืม อ๋อเอ้ยแต่ได้ข่าวว่าคุณชอบกินนี่ไม่ใช่เหรอ ไข่หวานชีสเนี่ยหน้าเด็กเนี่ยหน้าเด็กๆอย่างเงี้ยคุณเอาไปเลย
โอเคชอบตอนไหนวะ อืมอันนี้มันต้องหวานแน่เลย
เออ โอ้โหย
อืมรส
แคมป์อีเตอร์แคมป์
อืม
อืมมีชีส
มีกลิ่นแบบข้นๆของนมความแบบ
อ๋อมันมีชีสอยู่ตรงกลางเอออืมอืม
ความนัวความนัวของ หอมหวาน
หอมหวาน
ไม่หวานมากมันจะแบบไม่ได้หวานแบบหวานแบบ
เออน้องๆเนี่ยน้องๆเด็กๆฟังไว้นะไอ้นี่มันชอบแดกของเด็กๆเนี่ยแหละ
เนี่ย อืม
เฮ้ยได้ข่าวว่าคุณชอบมีอีกหน้าหนึ่งนะ
ข่าวจากไหนเยอะแยะวะ
นี่น้องๆเขาพิมพ์มานี่เขาบอกว่านี่คนนี้อันนี้น่าจะเป็นกุ้งกุ้งน่าจะแบบเผา
อืม
burn หรือต้มมาแล้วนะแล้วก็ราดน่าจะเป็นชีสด้านบนปะ
อืม เออ
โอ้โหคำนี้เพื่อเตีย
คำนี้ เลือดเตีย
เออ
อาตังกวย
เออตังกวยจับเออ
เอานะ
อือหือเด็ดหาง
อืม
เป็นไงผมว่าชีสไข่หวานบ้านซูชิเขาน่าทำมาหอมนะ
อืมชีสที่นี่เขาจะหอมหอมแบบ
เออ
นมนมนะออกแบบนมหอมเลยพระเจ้าอันนี้หอมอืม
ใช่ ให้เก้าอืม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 
กุ้งแต่ว่าได้ข่าวว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อ๋อเป็น <laughs> อันนี้
อ๋อนี่เป็นออกแนวยำเนาะข้างบน
เอาออกยำๆนะแล้วข้างบนก็มีแบบมายองเนสอ่ะจริงๆแล้วซีฟู้ดกับมายองเนสมันเข้ากันได้นะ
อืม ไม่ต้องจิ้มเลย
อืม ขอซื้อน้ำจิ้มซีฟู้ดกลับบ้านได้ปะ
แบบไทยๆใช่ไหม
อืมคล้ายๆอ่ะ
อืม
อืมคล้ายๆอ่ะ
ได้
อันไหนที่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดราดอยู่ข้างบนอ่ะ
อืม
ไข่หวานบ้านซูชิคุณหยิบได้เลย
แต่เรายังไม่เหนื่อย
อืมยังไม่ไหน
อืม
แซลมอน
เนอ
อันนี้เป็นมายองเนสแล้วก็ไข่กุ้งนะ
อืม
อืม มันข้าวหน้าแซลมอนที่แบบ
อืม
มีรสชาติของมายองเนสเพิ่มขึ้น
นะเดี๋ยวอันนี้เสร็จผมขอไปเติมน้ำก่อน <laughs> โอ้โหนี่ครอบครัวแซลมอน
อ่ะ อืมมีทั้งไข่กุ้งนะอันนี้รวมทะเล
เออ อืม
อย่าไปหยุด
เออ
สู้ดิวะโคลิโกะ
สู้ แล้วพวกเขาจะทำสำเร็จหรือไม่
โอ้ยไม่ไหวแล้ว อร่อยเลยครับแซลมอน
ไอ้เมื่อกี้มันเป็นยังไงมันต่างกับไอ้ตัวก้อนๆยังไงหรือว่าเขาแค่มันดูแบบหั่น
ก็คือเหมือนแซลมอนนั่นแหละแต่ว่าอาจจะแบบเปลี่ยนรูปลักษณ์ไป
เออเป็นแบบหั่นๆเอา
ไอ้มึงไปเติมน้ำไหม
อันนี้ไม่ใช่รายการรีวิวอาหารแล้วนะครับ
ตอนกูหยุดตรงนี้นะตอนนี้
มาทรมานตัวเอง
แล้วมึงลองอันนี้ดิหอยเป๋าฮื้อเนี่ยเขาบอกอร่อยนะ อันเนี้ยของหน้าเด็กนะ10 บาทเอาต่อคุณยาแค่นี้วันนี้ก็ไม่ต้องกินอะไรเลยไงทั้งวัน
พรุ่งนี้ด้วยพรุ่งนี้ด้วย เอาละ
เอาเลย ตัวนี้เป็นไงขาวๆผมก็ไม่เคยกินด้วย
กึด
กึดกึดกรึบกรึบเหมือนลูกชิ้นเหรอ
ไม่กรึบมากแต่ก็มีแบบ กัดกัดอ่ะ แค่แปลกเลย
โอ้โหใช้ได้
พยายามค่อยๆกินนะ ค่อยๆซึมซับ
อีค่อยๆกินนะโคตรอร่อยเลย <laughs> มา หอยอันนี้เป็นหอย
หูตาแตก
ไม่ใช่หูตาแตก ไปบอกพี่คนนี้ว่า
ว่า
ไม่เอาอะไรมา มันหอยกระป๋อง
อ๋อเหมือนหอยกระป๋องไอ <coughs> ของปุ้มปุ้ยใช่ไหม
หวานหวานเนี่ยเหมือนหอยกระป๋องเลย
โอ้เนี่ยโปรตีน
น้ำคนละครึ่งเหรอพี่
หนุ่มนะหนุ่มนะ
หนุ่มนะไม่มีหนุ่มนะเฮียนั่นแหละตอนเนี้ย
ยิ่งแรง
ใครเป็นสายเล่นเวทมากินเลยเนี่ย
คุณหน้าแน่นมากนะ
มันมาก
นี่ไงมาแล้วเดี๋ยวเราจะได้ยกเลิกออเดอร์แล้ว
อย่างนั้นเหรอ ขอบคุณครับ ครับ โอ้ไม่อยากโอ้โห ไอ้เหี้ยให้แบบเยอะมาก100 กว่าบาท150แบบประมาณเนี้ย ที่กำลังจะรอให้กินนี้นั้นก็แชมป์เอาดิ แบบรวดเร็วเป็นไงว่างแบบว่ารีวิวภายในแบบ5 วิอ่ะ1 2 3 4
กรึบอร่อย
โอเค เฮ้ยดูดิเลือกให้ปลาเยอะคุณนี่ ลองดูซิว่าเป็นไง เฮ้ยแซลมอนสดมากจริง ตัวข้าวเขาจะมีความแบบเปรี้ยวๆนิดนึงใช่ไหมเขาจะใส่เป็นแบบอะไรนะ
เหมือนส้มสายชูสำหรับทำข้าว
ใช่
ของซูชิอ่ะนะ คะแนนให้เท่าไหร่ครับความคุ้มค่าและความอร่อย
เมนูต่อไปเป็นเมนูของหวานที่เขาบอกว่าเพิ่งมาใหม่ๆของแบบปีนี้เลย วาราบิโมจิเกิดขึ้นแล้วจริงๆ อันนี้เป็นอะไรอ่ะอ๋ออันนี้เป็นน้ำเชื่อมอ่ะ อืม นุ่มๆตัวนี้เป็นแบบ
เออ น้ำตาล
โอทึงอ่ะ
อ๋อเป็นผงๆใช่ไหม
อืม อืมอร่อยเลยนะหอมๆเลยนะ
อืม
สดชื่นตื่นตัวแต่กลัวหลับอ่ะ
เดี๋ยวสักพักหนึ่งอ่ะบอกเลยคารถ
เป็นเขาเรียกว่าพุดดิ้งใช่ไหมผมไม่แน่ใจอ่ะแต่ตรงนี้เป็นซอสที่แบบ เหมือนในญี่ปุ่นเลยอ่ะ
อืม
ผมหมักมันปุ๊บนี่กินแบบว่าผู้ดีอ่ะมันต้องแบบหั่นมาให้มันสวยๆอะนะ
อ๋อ มั้งแหละ
อืมเป็นพุดดิ้งแบบออกนมครีมครีมอ่ะหอม
เอออืม
นมหอมมากอย่างที่บอกอ่ะแม่งหอมแต่ชีสแล้วอ่ะที่เนี่ยนะแล้วก็ราดด้วยเป็น
อืม
brown sugar ตัวนี้อร่อยมาก
เออ
คือเนื้อพุดดิ้งมันทำมาได้ดีมากจริงๆอ่ะนะ
อืมอืม
ผมชอบที่สุดเลยนะจิ้นเมาเนี่ย
ผมชอบอะไรรู้ป่ะ
แต่ feel เหมือนอยู่บ้านเนาะแบบว่า
อืม
เนี่ยนั่งดูทีวีแล้วก็กินข้าวด้วยแล้วก็แบบคนข้างนอกก็มองเข้ามาแบบมึงทำอะไรกันวะ
ไอ้พวกนี้ทำอะไรวะ เพราะนี่มันเป็นห้อง VIP
โอ้อิราชัยมาเซ
Last boss
Last Boss Lost Bar แม่ช่วยด้วย
for you the only one
Hell bro
อืมเป็นยังไงน่ากินน่ากินน่ากิน
ใช่ใช่อันนี้เป็นซารุราเมงนะกับบะหมี่เย็นนั่นแหละแล้วก็เป็นอันนี้เป็นมีเนื้อด้วย
อร่อยอร่อย
ข้าวแกงกะหรี่แล้วก็เป็นเทมปุระอันนี้ต้องกินรีบกินมันกำลังร้อนๆอยู่นะ
อืมเอออร่อยอร่อยอร่อย เริ่มจากอะไรดีครับ
ไอเลกาโตเซมา
ซิโเซโดโซ
ผมชอบกินกุ้งเทมปุระมากเอาเลยตรงนี้ครับ
อืม
แกงกะหรี่หอมดีครับทุกคน
โอ้โหดูกรอบกริบ
อืม
โอ้โห อร่อยอร่อยอร่อย กินไม่หยุดเลยครับอืม
อร่อยเลย
เหรอ
อืม
เพิ่งเคยเห็น ว่าที่นี่ก็มีข้าวแกงกะหรี่
เออใช่เห็นอยู่แล้วแหละแต่ไม่เคยสั่งเลย
ต้องออกเค็มหน่อยออกเค็มหวานแบบไม่ต้องกินกับข้าวกับนี่อยู่แล้วแหละ
อืม อันนี้นี่อะไรนะอันนี้จะเป็นดอกเฟื่องฟ้าเหรอ
อะไรวะใช้เท้าดอง
อ๋อใช้เท้าดองโอ้โหใช้มือก็มีให้เท้าดองเฉยเออ เป็นไงกุ้ง
กรอบ
กรอบ
10ให้8
คนให้แปดแบบ กูจะตายแล้วนะ กูจะตายให้ได้แหละกูกินจนกูเจ็บลิ้นหมดแล้วเนี่ย โห แล้วให้เนื้อมาด้วยนะตัวนี้เป็นเนื้อจะเป็นเนื้อชาบูปะ
เนื้อวากิว
เนื้อวากิวเหรอ
ใช่ไหม
เอาเส้นก่อนนี่เส้นก็เป็นเส้นแบบเส้นแบนๆนะ
อืม
ไม่ใช่เส้นแบบอาจิบังนะเป็นเส้นแบบแบนๆ กลิ่นขิงจะมีกลิ่นขิงหน่อย
ขิงขูดใช่ไหม
ขิงขูดไปต่อนะตัวนี้ เนื้อหอมมากเลยก็กินได้นะอร่อยเลยเนื้อหอมมาก
เนื้อหอม
จริงอ่ะ
โอ้โห
คนแทนชอบแหละ
ผมชอบพุดดิ้งเหมือนกัน แล้วก็ชอบอันนี้ นี่
อ๋อคุณชอบตัวนี้ใช่ไหม
ใช่แต่มันมีเนื้ออย่างอื่นอีกด้วยนะ
ใช่ใช่หรือไม่ต้องมีเนื้อก็ได้นะใช่
ใช่ เออ
ต้องบอกเลยว่าแซลมอนสด นะครับผม ที่สำคัญอย่าลืมเลยนะ
อย่าลืมนะ
โค้กซีโร่
ชูรสกันไงใช่ไหม
กินมันต้องมีโค้กไงประมาณนี้ทุกคนประมาณนี้เราก็แบบหยิบมาทุกเมนูแล้วเกือบทุกเมนูนะ
ตัวหลักเลยอ่ะ
หลักๆเลยบางอย่างไม่ได้หยิบมาก็จะเป็นพวกแบบเล็กๆน้อยๆอ่ะ
ครับ เออ
เดี๋ยวนี้ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ทุกคน จะนั่งท่าไหน บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ทุกคนอย่าลืมฝากไข่หวานบ้านซูชิด้วยแล้วกัน
ครับ
อร่อยมาสาขาใหญ่ลงมากินดูทุกคน ก็จะรู้เลยว่า พุดดิ้งอร่อยมาก
เออ